อยู่นาคือเก่าครับพี่น้อง มาให้อาหารไก่ และอาหารเป็ด ขณะนี้เวลา โอ้ย น้ำ แต่น้ำ โอ้ กู้หลายคนตัวนี้มา เอ้ย แซม ไก่มึงออกจากคอก ไก่ออกจากคอกนะ เอาแล้ว อยู่ไหนเอ่ย
โอ้ ออกได้ตัวหน่อย
ออกกี่ตัววะเนี่ย
ตัวตัวหน่อย
อ่ามาเฮ็ดคอกไก่ครับไปเมื่อวานนี้ ไก่ออกจากคอกแล้ว ไก่บ่บ่มาตรฐานแล้วนี่คอกไก่นี่
ออกไก่สองตัวเออแม่ออกไก่สองตัว
สองตัวหน่อยนี่บ่อย่าไล่มันไปติละโอ้ไก่มาปล่อยละใส่ละสองตัวนั่นไปใส่ละ พอคนก็ตื่นโลด จับได้บ่ล่ะแซม
บ่จับดอก
ฮะ
บ่จับดอกมันบ่เป็นไรดอก
แม่นบ่มันสิลองเขี่ยปากเขาบ่ โอ้คนกู้หอมหลายขนาดเลย อืม พอได้เอาหญ้าออกเนาะข้างในแหม ไก่จักตัวนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า เก้าตัวบ่แซม เจ็ดแปด แปดตัวออกข้างนอกสองตัว เป็ดมีสิบ เก้าตัว อีกสองตัวไม่ใส่ละ ครับบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา ขณะนี้เวลา สิบโมงกว่าๆ ช่วงนี้คนกำลังกู้หอม หลาย นะครับคนมีแต่คน ดำๆ ฝั่งนี้ก็แม่นครับ คนให้อาหารไก่ แซมหลี กินมา ต้องเอาสังกะสีมา ปิดข้างบน ขึ้นมันอีก จะพาไปเบิ่ง แตงโมครับ แตงโมกำลังออกดอกครับ แต่ว่าใบก็เหี่ยว ใบเหี่ยวใบเหี่ยว ว่าสิเฮ็ดแบบสวนผสมครับ แต่ก็รออัปเดตไปเรื่อยเรื่อย เพราะว่าสิเฮ็ดหยังหลายอย่างอยู่ คอยติดตามครับผม